ปฏิบัติตามนะพระเราก็อยู่ใต้มสหรือหรือบางทีเราอยู่ใต้ผู้หลักผู้ใหญ่อยู่แล้วถ้ามีคำสั่งอะไรถ้าเรา พูดมากไปทำอะไรที่มัน เอ่อนอก ลู่นอกทางมากเกินไปท่านก็ต้องตักเตือนเราอยู่แล้วเราก็ปฏิบัติตามนะ ในหลายๆเรื่องที่เกิดขึ้นนั่นแหละจะให้อาตมาอธิบายตามเรื่องได้เลยไหมฮะเรื่องแรกก็เรื่องรีวิวสินค้าก่อนจริงๆลูกศิษย์ลูกหามาหามาถวายเพลอาจจะพูดเหมือนกันทุกช่องแต่เผื่อนะฮะ เขาก็เราก็จะถามเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยขายเป็นไงบ้างช่วงโควิดมาเดี๋ยวอาตมาช่วยเชียร์บางเจ้าเนี่ยเขาก็ เขาก็ยังเขาก็มองเราด้วยซ้ำนะรู้สึกเหมือนเราแหละว่ามันได้เหรอเราไม่เป็นไรหรอกก็ช่วยกันเพราะเราไม่ได้ ไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ไม่ได้เป็นมีรายได้อะไรอยู่แล้วอะไรเงี้ยส่วนมากก็จะรู้จักกันไม่ว่าจะเป็น เมื่อกี้ที่โทรคุยคอหมูทอดโตเตเนี่ยรู้ว่าเราจะตัดออกแต่ขออนุญาตพูดหน่อย ปลาส้มละมุดอะไรไอ้พวกนั้นไม่เป็นประเด็นเท่าไหร่คือถ้าจะไปรื้อฟื้นจริงเยอะมากจนอาตมาจำไม่ได้จนมีบางคนบอกอาจารย์เคยรีวิวน้ำพริกให้ผมนะครับ จากหลักร้อยหลักพันก็เป็นหลักแสนวู้ดีใจด้วยอะไรเงี้ยฮะน้ำข้าวโพดอะไรเงี้ยเราก็ เห็นใครเราก็จะหยิบมาเชียร์เราใช้คำว่าเชียร์แล้วกันอาตมาก็จะเป็นเหมือนเป็นนิสัยอยู่แล้วนะซึ่งบางอย่างมันก็คนอนุโลมเช่นอาหารการกินผลไม้อย่างเงี้ยแต่พอมันเป็นเริ่มเป็น จริงๆที่เป็นข่าวนั้นจะเป็นอาหารเสริมต้นไม้ด้วยนะเขาไม่เรียกปุ๋ยน้ำเลยนะเขาเรียกอาหารเสริมต้นไม้ด้วยเรียกปุ๋ยก็ไม่ได้ด้วย ก็อ่ะมาเราก็เราก็เชียร์เขาอะไรเงี้ยเขาจะได้ขายได้โควิดมันลำบากอะไรเงี้ยเจตนาอย่างนั้นทั้งนั้นเลยฮะฉะนั้นก็ ภาพที่ได้เห็นต่อไปอาจจะเป็นคนอาจจะขุดมาเยอะก็ได้ก็อย่างนั้นเท่านั้นนะฮะทุกอย่างทุกยี่ห้อเราบางคนก็มาสนับสนุนโรงเรียนบ้านป่าว่านไงอาตมาอาตมาก็มาตอบแทนอะไรได้เออมาเดี๋ยวอาตมาเชียร์อะไรเงี้ยอยากอยากเชียร์เขาว่ามันเป็นของคนไทยด้วยอะไรเงี้ยก็ลักษณะที่เรื่องสองที่ปรึกษาทีมฟุตบอลที่เป็นประเด็น จริงๆอาตมามีตั้งแต่มีทีมไส้เดือนทมิฬก่อนทีมที่พี่ๆเพื่อนๆเป็นนักบวชแล้วก็ลาสิกขาไปก็มารวมตัวกันเตะฟุตบอลเจอกันคุยกัน นะสองก็ทีม อ่า เอส พี Academy อันนี้เป็นทีมโรงเรียนประถมนะเด็กๆจบเสร็จก็ส่งไปโนนปอแดงเราก็เลยเห็นโอกาสดีจำปาศรีเย็นให้เป็นที่ปรึกษาปกติเนี่ยมันด้วยวาจาแต่วันนั้นอาจจะดูเป็นเอกสารนิดนึงที่จริงไม่มีตำแหน่งจริงๆหรอกฮะไม่ได้มีเงินเดือน ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับการจัดการอะไรไปให้ธรรมะไปให้ข้อคิดเพราะว่าเขาเน้นวัฒนธรรม กีฬาแล้วก็การศึกษาวัฒนธรรมก็คือพระเขาเน้นพระธรรมะเลย กีฬาก็ฟุตบอลการศึกษาเขาก็ไปผูกกับโรงเรียน ให้เด็กๆได้มีโอกาสอะไรเงี้ยเราก็เห็นว่าเฮ้ยเผื่อเด็กเราจะได้ไปทีมนี้ต่อ เผื่อจะมีโอกาสติดสโมสร เผื่อมีโอกาสได้ติดทีมชาติใครจะไปรู้ในอนาคตก็ จะได้มีฮีโร่หมู่บ้านเราก็แอบแอบหวังไว้อะไรเงี้ยฮะ ก็เลยสนับสนุนเขาจริงๆมีทีมศรัทธาด้วยมีดารานักร้องนักมวยอดีตนักฟุตบอลคงจะเห็นภาพในข่าวแล้วล่ะ แต่ก็เกรงใจพี่ๆเพื่อนๆน้องๆมากเลยที่ เป็นข่าวด้วยไม่รู้จะลบหรือบวกก็ขออภัยเข้าไปเขาบอกว่าไม่เป็นไรนะครับนี่ก็ต้อง พิมพ์ขอบคุณคนให้กำลังใจเยอะแต่อันไหนไม่เหมาะไม่ควรก็ก็ก็รับทราบแล้วก็ปฏิบัติตามนะฮะ
คือเจตนาด้วยความที่ที่เราก็อยากจะช่วยนะ
ขออภัย
คือคือไม่ได้ไปเรียกรับเงินอะไรยังไงเลยเนี่ย
ใช่ฮะ มันมีแต่รายจ่ายฮะตรงๆเลยไปการกุศลอย่างเงี้ยบางทีต้องต้องออกเงินก่อนด้วยอย่างเงี้ยอาการกุศลตรงนี้ใครเท่าไหร่ ออกน้อยก็ไม่ได้หน้าตาชื่อเสียงมีอย่างเงี้ย ไปไปร้อยสองร้อยก็ไม่ได้อ่ะห้าร้อยพันหนึ่งอะไรเงี้ยบางทีตรงๆนั้นไม่มีตรงนี้ต้องยืมทีมงานก่อน ขออนุญาตไม่เอ่ยแล้วกันทีมงานเอาโอนให้เขาหน่อยงานนี้บางทีก็โอนไปงานบุญไปอะไรเงี้ย คือเราก็ต้องเริ่มประเดิมก่อน แล้วก็ไปก็มีบางที่ที่เขาบริการเราหน่อยที่แบบ มีค่าเครื่องมีค่าอะไรซึ่งเขาก็จัดการของเขาเองเราก็แค่ไปเอาตั๋วเราไปบิน ดูแลเรา ที่พักอาหารซึ่งมันเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว บางที่เราก็ต้องไปเองอะไรเงี้ยนะมีแต่ส่วนมากมันจะมีรายจ่ายมันไม่ค่อยมีรายได้หรอกการกุศลก็รู้ว่าการกุศล ถ้ามีรายได้จะมีน้องอาตมาคนหนึ่งเอ่ยแต่ก็ได้โจ้ห้าหลานเนี่ยเขาจะไม่ happy มากเลยเวลาการกุศลแล้วมันจะแบบไปพูดถึงได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยตอนนี้อาตมาก็มีงานการกุศลรออยู่ก็ต้องเป็นคนที่มีจิตใจการกุศลจริงๆมันถึงจะไปสะดวกถ้ามีรายจ่ายปุ๊บเนี่ยเขากังวลละเอ๊ะ มันจะไม่มีงบไหมครับอะไรเงี้ยฉะนั้นเรามองตรงนี้มองประโยชน์ที่เด็กๆจะได้รับด้วยอะไรเงี้ยในอนาคตแล้วก็ชอบกีฬาอยู่แล้วมัน กีฬาแก้กองกิเลสอะที่เราท่องอะกีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก้กองกิเลสทำคนให้เป็นคน คนเราไม่ค่อยรู้แพ้รู้ชนะรู้ภัยแต่พอเล่นกีฬาเอ้ย เราแพ้นะเนี่ยเฮ้ยเราก็เฮ้ยเราชนะเราต้องมีน้ำใจอย่าไปเยาะเย้ยเขาเรารู้จักให้อภัยกันบางทีกระทบกระทั่งกันบ้างอะไรเงี้ยธรรมะก็แก้กองกิเลสเหมือนกันเรารู้สึก มันเป็นเรื่องเดียวกันก็เลยยินดีเนี่ยตอนนี้ถ้าโยมมีทีมนะอาจารย์เป็นที่ปรึกษาให้ผมได้ไหมได้เลยฮะเราจะไม่คิดมากเลยจะตอบทันทีเลยเนี่ยโยมตากล้องโยม บอกว่าผมมีทีมอาจารย์เป็นที่ปรึกษาได้ไหมได้ฮะอาจารย์มาบรรยายให้นักเตะฟังได้ไหมได้ ให้โยมฟังได้ไหมเราไม่มีงบประมาณเลยถ้าเกิดอาจารย์มาทอล์กโชว์การกุศลแล้วได้ปัจจัยให้ทีมเราได้ไหมได้ฮะยินดีเลยเพราะว่าเราชอบกีฬาอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ด้วยความที่เป็นพระนักเทศน์เป็นที่รู้จักแล้วต่อไปนี้กังวลไหมครับอาจารย์
สาม กังวลฮะกังวลในการที่จะกำลังพูดเรื่องที่สามเมื่อกี้ที่อาตมาเกริ่นไว้คือมันจะเหมือนเรื่อง เรื่องโควิดเรื่องอะไรที่อาตมารู้สึกว่าก็พูดตามความรู้สึกแหละแล้วก็หลายๆท่านก็คงรู้สึกว่า มันน่าจะเตียงพอมันน่าจะอุปกรณ์พอ วัคซีนอะไรต่างๆอะไรเงี้ยเราก็จะดูข่าวคือโควิดเยอะๆข่าวโควิดมันเยอะมันก็จะมีข้อมูลเข้าหัวเราบางประเทศฉีดฟรีแล้วบางประเทศล้นจนได้ขายอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าประเทศเราก็น่าจะตรงนั้นนะมันก็อาจจะเป็นความรู้สึกของเรา มันก็เลยอาจจะออกไปแล้วกระทบกระเทือนจิตใจบ้างอะไรเงี้ยเราขออภัยบางทีเหมือนคนมาติเราเงี้ย เราก็อาจจะรู้สึกไม่ดีแต่เออเขาหวังดีกับเราเราก็ค่อยมาคิดได้ทีหลังอย่างนี้ก็มีค่อยไปขอโทษเขานะเออขอบคุณที่หวังดีอะไรเงี้ย เราก็หวังดีจริงๆฮะคือตรงๆนะ ก็วันนั้นที่สัมภาษณ์ตรงนี้แหละเขาก็ถามว่าถ้าเป็น ทำได้จะทำยังไงแต่มาสตันไปนิดนึงอ่ะคือเราก็นึกไม่ออกเหมือนกันเห็นไหมฮะว่าความจริงแล้วเราก็ไม่รู้หรอกว่าจะต้องทำยังไงเราค่อยมาคิดออกว่าเออควรทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ซึ่งมันก็ไม่แน่ว่าถ้าเราไปทำเราจะทำได้ดีเหมือนท่านอะไรเงี้ยฉะนั้นแต่ว่าบางที จังหวะที่เราพูดด้วยอารมณ์เราก็รู้สึกว่ามันก็ไม่เชิงว่าด้วยอารมณ์นะด้วยด้วยความรู้สึกที่ เราห่วงทุกคนน่ะเราอยากให้ทุกคนรอดจังหวะนี้ไปให้ได้มันอาจจะแบบภายในปีนี้ปีหน้ามันแบบเกลี้ยงแล้วก็ได้ทุกอย่างเรียบร้อยเงี้ยเราอยากให้ทุกคนผ่านไปถึงปีหน้า ในทุกๆคนเลยที่สูญเสียไปอะไรเงี้ยเราไม่อยากให้สูญเสียเราอยากให้เป็นหนึ่งใน หกพันเก้าร้อย กว่าล้านเนาะ ที่ที่ปลอดภัยไม่ติดเชื้อ เราไม่อยากให้เป็นหนึ่งในตอนนี้อาตมาจำสถิติไม่ได้ประมาณสามล้านใช่ไหมที่เสียชีวิตไปเราไม่อยากไม่อยากให้ใครเป็นหนึ่งในสามล้าน โดยเฉพาะยิ่งคนไทยเราอะไรเงี้ยนะแต่ว่าจริงๆทั่วโลกด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยพูดตรงนั้นไปถ้ามันจะ จริงๆเราพูดเชิงสังคมนะขออนุญาตยืนยันว่าเป็นเชิงสังคมแต่ถ้ามันจะ อาจจะมีบางคนเอาไปลงในในกลุ่มการเมืองอะไรเงี้ยซึ่ง ซึ่งเราก็ไม่ไม่ไม่รู้นะว่าท่านเอาไปลงซึ่งก็ไม่ได้ว่าอะไรนะเพราะเป็นเป็นสิทธิ์ของท่านหรือเปล่าไม่แน่ใจท่านเอาไปลงอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนไปโยงการเมืองอะไรเงี้ยซึ่งขำๆเนี่ยเราชักจะไม่ออกมาจากปากเราแล้วบางทีคิดนะแต่ตอนนี้ก็คิดอยู่ว่าจะเล่นมุกอะไรดีไม่เล่นดีกว่าอะไรเงี้ยฉะนั้นถามว่าจะมีผลไหมในการบรรยายในการทำงานในชีวิตเรามันก็มีผลเพราะว่า อาตมาย้ำอีกครั้งว่าอาตมาชอบเป็นสัญลักษณ์แห่งความสุขใครเห็นเราแล้วยิ้มอารมณ์ดีมีความสุขได้หัวเราะได้ธรรมะได้ข้อคิดอะไรเงี้ยถ้าเราเห็นหน้าเราแล้ว ไม่ชอบอะไปฝักฝ่ายการเมืองไม่ชอบอะไป รีวิวสินค้าถึงเราจะใช้คำว่าเชียร์ก็ตาม ไม่ชอบอะเป็นพระไปอะไรฟุตบอลทำไมก็อยู่วัดอยู่วา สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิเดินโยกมไปสิอะไรเงี้ยเราก็เข้าใจในส่วนนั้นแต่ว่า เราอยากให้ ทุกคนเห็นเราแล้ว happy มีความสุขซึ่งจริงๆมันก็เป็นไปไม่ได้หรอกที่ทุกคนเขาจะ happy มีความสุขกับเราแต่ว่าเราอยากไปเส้นทางนั้นนะอยากน่ารักนะอยากเป็นคนน่ารักอยาก เป็นพระที่เห็นแล้วชื่นตาชื่นใจอะไรเงี้ยอาจจะขัดหูขัดตาขัดใจท่านบ้างถ้าท่านชอบสายปฏิบัติเราก็อาจจะไม่ได้เคร่งขนาดนั้นสายสำรวมเราอาจจะมีกระโดกกระเดกบ้างอะไรเงี้ยก็ต้องขออภัยจริงถ้านั้นอันไหนที่ปรับปรุงแก้ไขให้ได้อาตมาอาตมายินดีอาตมาพูดอย่างนี้หลายท่านก็ไม่ไม่ไม่ชอบนะไม่ชอบไม่สนับสนุนว่าอย่าไปยอมรับอย่างนั้นสิอย่าไปพูดอย่างนั้นสิคืออาตมา เรารู้สึกอย่างนี้จริงๆฮะเราก็อยากจะบอกอย่างนี้จริงๆแล้วถ้ามันผิดพลาดพลั้งไปเพราะอาตมาสอนคนอื่นผมก็สอนตัวเองด้วยว่า คนไทยเวลามีปัญหาเขาขอสองข้อหนึ่งขอโทษด้วยความจริงใจ สองปรับปรุงแก้ไขถ้าเราเคยคิดไม่ดีเคยพูดไม่ดีเคยทำไม่ดีก็อย่าคิดอย่าพูดอย่าทำไม่ดีอีกเท่านั้นเองฮะผู้หลักผู้ใหญ่ก็เหมือน เหมือนพ่อเหมือนแม่เหมือนพี่ เหมือนน้าเหมือนอาที่ ตักเตือนเราถ้าเรากระโดกกระเดกไปเรา พูดมากไปอะไรผิดพลาดพลั้งไปมันก็ต้องขออภัยฮะโทษทีครับมันก็ต้องขออภัยมันก็ต้องขอโทษแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขแต่มาว่า มันก็เท่านั้นเองมันก็น่าจะโอเคอะไรเงี้ยเจริญพร